โอเค มาพร้อม เดี๋ยวทำคลิปไอ้ quest ไอ้เทศกาลวันหยุดเนี่ยให้ดูแล้วกันว่า ไอ้ quest ที่ทำง่ายๆอ่ะ4 quest มั้งทั้งหมดอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยจบไปละเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ย quest อันนี้นะเทศกาลวันหยุดอันนี้นะ เดี๋ยวจะรีบทำให้คลิปมันสั้นที่สุดแล้วกัน จะได้แบบ คนที่ขี้เกียจดูยาวจะได้ ดูให้แป๊บเดียวจะได้ทำกันได้ง่ายๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเวลากดรับอันที่ เสร็จไปแล้วก่อนเคลียร์อันเดิมก่อนอ่ะเนี่ยไม่มี quest ให้รับแล้วนะ โอเค เริ่มจาก quest แรก วิธีหาเหรียญจะเรียกหาเหรียญหรือเรียกปั๊มเหรียญก็ได้ ง่ายๆวิธี เนี่ยมี4 quest อะทั้งหมดนะที่คิดว่าจะหาง่ายๆนะเนี่ย quest แรกก็ไอ้ quest งัดข้อ งัดข้อคงไม่ต้องงัดให้ดูมั้ง มันง่ายอะ ไปถึงก็ไปนั่งงัดเลยเนี่ย quest อันดับที่16เนี่ย สำเร็จมินิเกมเนี่ยอันเนี้ย quest เนี้ยได้เหรียญทอง2เหรียญใช่ป่ะเนี่ยก็กดที่ carnival เสร็จแล้วกดที่เนี่ยมินิเกมอันนี้แล้วกดไปอันนี้เดี๋ยวลองวิ่งไปให้ดูหน่อยแล้วกัน ดูหน่อยหนึ่งตัวละครมันจะวิ่งไปเนี่ย จะงัดแพ้หรืองัดชนะก็ได้นะได้เหรียญอันเนี้ยงัดแพ้ไปรัวๆปล่อยแพ้ไปเลยก็ได้อันเนี้ย น่าจะนั่งประมาณ10นาทีถึง15นาทีก็เสร็จแล้วมั้ง quest เนี้ยงัดประมาณแบบ10กว่ารอบอ่ะเนี่ยก็กดงัดข้อเนี่ยเชิญใครก็ได้สักคนเนี่ยเข้าไปงัดปักปักปักเลยแป๊บเดียวเสร็จ อันนี้คือ quest แรกที่คิดว่าง่ายสุดนะในการหาเหรียญทอง แล้วก็ต่อไป quest ที่2 quest ที่2ที่คิดว่าง่ายอีกอันหนึ่งก็คือไอหาการ์ดใหม่ เลยหาการ์ดใหม่เนี่ยอาจจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยทำอาวุธเงานิดนึง ก็คือว่ามันจะเรียกว่าเป็น bug ไหมก็ไม่รู้นะบางคนเขาก็เรียก bug นะมันคือ quest ให้หาการ์ดใหม่อะแหละ ก็คือให้ เนี่ยมาที่ NPC หลอมก่อน เนี่ย NPC ไอตัวเตาเผาเนี่ย NPC หลอมปุ๊บใช่ป่ะหัวข้อหลอมหัวข้อนี้หลอมอุปกรณ์ อ่ะแล้วก็ เลือกอาวุธที่เป็นอาวุธเงาของเราอะที่ตรงกับอาวุธเงาของเราอะที่เลือกมา ของที่เป็นสมมุติว่าอันนี้ตัวเด็กนะตัวเด็กเป็นสมุดใช่ป่ะ สมุดก็เลือกมา สมุดอาจจะทำให้คล่องนิดนึง เนี่ยก็ไปหาซื้อเอาง่ายๆคืออาวุธให้ตรงกับอาวุธเงาของตัวเองอะไปหาซื้อมาก็หาซื้อสมุด25มา สมมติเดี๋ยวลองไม่รู้มีขายเปล่าวะสมุด25ในตลาดกลางจะลองทำให้ดูสักอัน สมุดเวล25เนี่ยตอนเนี้ย คนน่าจะ กำลังทำกันอยู่เยอะอ่ะมันเลยให้ pre-order สมุดเนี่ย แล้วก็มันจะใช้สมุด1อัน คือเอาง่ายๆใช้อาวุธเดียวกับอาวุธเงาอ่ะ1อันแล้วก็หินจิตเงามืด หินจิตเงามืดตามเลเวลของอาวุธมั้งถ้าอาวุธเลเวล25ก็จะใช้25อันมั้ง อาวุธเลเวล50ก็ใช้50อันหรือ60อันนี่แหละจำไม่ได้ละ อันเนี้ย แล้วก็วิธีหาการ์ดมันคือ quest หาการ์ดใหม่ใช่ป่ะ คือเราอ่ะก็ยัดการ์ดไปในอาวุธเลยเนี่ยสมมติมีอาวุธเนี่ยถอดอาวุธจากในตัวมาได้ก็ได้เนี่ย ถอด สมมุติว่าเราจะ แป๊บนึงนะ มันไม่ใส่ฮะ คือพอกดเรากดใส่สมุดไปปุ๊บอ่ะ มันจะให้หินใส่หินจิตเงามืดแต่ทางขวา แล้วพอเรากดหลอมปุ๊บอ่ะมันจะกลายเป็นเศษมันจะกลายเป็นเศษอาวุธเงาอ่ะ มันจะกลายเป็นเศษอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยมันจะกลายเป็นเศษพวกเนี้ย เนี่ยเศษพวกเนี้ยเศษอาวุธเงาเนี่ยเศษสมุดเนี่ยสมมติย่อยสมุดมันก็จะกลายเป็นเศษสมุดอันเนี้ย พอเวลาใช้หัวข้อหลอมนะ แล้วมันจะทอนการ์ดที่เราใส่ไว้ในสมุดมาให้ และไอ้ quest เนี่ยมันจะขึ้นเป็น quest ได้รับการ์ดใหม่ เนี่ย quest หัวข้อที่ เดี๋ยวดูก่อน หัวข้อไหนวะหาไม่เจอ เนี่ยหัวข้อที่2เนี่ยอันเนี้ย คือเอาง่ายๆคือหลอมสมุดที่ใส่การ์ดไว้อยู่แล้วอะ แนะนำเป็นอาวุธหลักเพราะว่าอาวุธหลักที่เรา ใช้ทำอาวุธเงาอ่ะของเราอ่ะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเศษไปอัพอาวุธเงาอยู่แล้วไง จะได้ไม่เสียเงินฟรี เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาเศษไปทำอาวุธเงาอยู่แล้วการ์ดก็ได้มาการ์ดฟรีมาทำ quest นี้คือถอดการ์ดจากอาวุธไอ้นี่ก็ได้อ่ะ ถอดการ์ดจากอาวุธที่ใช้อยู่ประจำอยู่แล้วก็ได้อ่ะแล้วก็ไปเนี่ย pre-order อาวุธ pre-order อาวุธหลักของอาชีพตัวเองมา เนี่ยถ้าเป็น mage หรือ wizard หรือพระก็คาถามือเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นฮันก็ธนูถ้าเป็นแอดก็มีดอะไรเงี้ยกาต้าอะไรเงี้ยตามอาชีพเลยอะ อาวุธเงาเป็นอะไรคือไปซื้ออาวุธเลเวล25ของอันนั้นมาแล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปแล้วก็มาหลอม อันนี้ ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะมันจะขึ้นได้รับการ์ดใหม่การ์ดใหม่เรื่อยๆเลยตอนมันทอนการ์ดมาจากการหลอมนะ นี่ก็เสร็จไปแล้ว2 quest แล้วก็มาดู quest ที่3 quest ที่3 quest เข้าร่วม GVG quest เข้าร่วม GVG คืออันไหนนี่อันที่12เบอร์12 quest เนี่ยมันระบบมันน่าจะเขียนข้อความผิดอ่ะจริงๆมันคือ quest อัปเกรด วิธีการทำให้ง่ายที่สุดก็คือให้ไปซื้อโล่ที่เมืองอิดลูด ก็กด warp ไปเมืองอิดลูด เดี๋ยวรอตัวละครวิ่งแป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะงงมั้งไอ้ quest หลอมตะเกีย ถ้าใครเคยหลอมเศษอาวุธเงาอยู่แล้วไม่งงหรอกก็แค่ยัดการ์ดไปในอาวุธที่จะทำการหลอมอ่ะพอมันทอนการ์ดมาจากการหลอม มันก็จะกลายเป็นการ์ดใหม่แหละระบบว่ามันจะขึ้นว่ากลายเป็นการ์ดใหม่แค่นั้นอะ quest ก็เด้งละ ก็คือสำเร็จละ ไม่ยากหรอก อ่ะต่อไปก็ไอ้ quest ที่3 quest อันนี้นะ เข้าร่วม GVG อ่ะจริงๆมันเขียนผิดมันคือ quest อัปเกรด ก็หาซื้อ เนี่ยกดที่ map แล้วก็มาที่ NPC เนี่ย NPC ร้านค้า weapon level 10เนี่ยให้มันกดวิ่งไป เนี่ยแล้วก็ซื้อโล่มาก็ได้เพราะว่าโล่มันจะใช้แร่ในการอัปเกรดน้อยสุดอะเนี่ยซื้อโล่มา มันใส่จำนวนได้เลยนะจริงๆจบถึง quest สุดท้ายรู้สึกมันจะใช้โล่ประมาณ20อันมั้งแต่นี่ซื้อตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวซื้อตัวอย่างทำให้ดูสัก3อันแล้วกัน ก็กดวิ่งไป ใส่โล่ไปแล้วนะเนี่ยใส่โล่ไปแล้วนะ ก็ quest เดี๋ยว quest เข้าร่วม GVG เป็นอันไหน เนี่ยนี้นะ12นะเห็นปะตอนนี้เป็น 0/5 อยู่นะ เดี๋ยวลองตีโล่ให้ดู มีแร่ป่าวะในตัว
Just swing a sledgehammer 100 times a day,
แร่มีแค่ 7 แป๊บนึง เดี๋ยวไปเอา แร่ในคลังก่อน
and you'll have perfect biceps just like me.
แร่มีหรือเปล่าวะ มันใช้โล่ทั้งจบ quest เลยนะจน quest ขึ้นเส้นสุดเลยอ่ะมันใช้โล่ประมาณ20อันอ่ะแล้วก็แร่ซื้อมาแค่สัก 40-50 อันก็พอแล้ว แร่เลเวล1เนี่ย ซื้อมาตีโล่ เดี๋ยวลองทำให้ดูสัก3อัน ได้แค่3 10 7จะทำให้คลิปมันสั้นที่สุดอะจะได้คนดูจะได้แบบไม่ขี้เกียจดูไงเวลามานั่งดูวิธีทำอะไรเงี้ย ก็วิ่งมาที่ NPC อัปเกรดใช่ปะตะกี้เป็น 0/5 อยู่นะ quest GVG อ่ะ เนี่ย
Just swing a sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
ก็กดอัปเกรดไป เลย5 ที เห็นปะ quest มันเด้งขึ้นละ quest เด้งขึ้นก็ไปกดรับ เนี่ยเห็นปะ5มันคือ quest อัปเกรดนั่นแหละแต่มันขึ้นว่า GVG ไปงั้นแหละแต่ครั้งต่อไป10ก็กดไปเลย10ทีมันกดรัวได้อยู่แล้วอ่ะมันทำแป๊บเดียวอ่ะ10 อ่ะ
Swing a sledgehammer 100 times a day,
เนี่ยกดรัวไปเลย10 ที
and you'll have perfect biceps just like me.
เนี่ย quest เด้งแล้วข้อควรระวังคือครบปุ๊บต้องมากดรับก่อนนะ ต้องมากดรับเหรียญก่อนเพราะว่าถ้าไม่กดรับเหรียญก่อนอ่ะ quest มันจะไม่ run เป็น quest ต่อไปให้เนี่ยครั้งต่อไป20แล้วเห็นปะ ครั้งต่อไป20อ่ะเราก็มาตี
Just swing a sledgehammer 100 times a day,
ต่อ อ่ะ เนี่ยพอตี
and you'll have perfect biceps just like me.
ไปต่อไปจนถึง 20 ปุ๊บอ่ะมันจะใช้เปลี่ยนไปใช้แร่อื่นละ เราก็วิธีการก็คือเอาใส่โล่ใหม่ ใส่โล่ใหม่ที่เพิ่งซื้อมาอันบวก0นั่นแหละอันอัปเกรด0นั่นแหละ แล้วก็เอาโล่เก่าไปย่อย
Cards, put some sockets in your equipment.
เอาโล่เก่า เนี่ยโล่ที่อัปเกรด20เนี่ยเอาไปย่อยมันจะได้แลกคืนแบบเท่าที่บวกไปเลยนะเนี่ยอัปเกรดไป20ใช้แร่40ใช่ป่ะพอไปย่อยคืนก็ได้แร่คืน40ก็คือเอาง่ายๆเหมือนเท่ากับว่าไม่เสียอะไรเลยอะ
Leave it to me.
เสียแค่ค่าโล่อะละ 2,000 เซนีแค่นั้นนะ เนี่ยแล้วก็ไปตีบวกต่อ อ่ะ quest ตะกี้ใช้20ครั้งใช่ป่ะเราตีไปแล้ว5เหลืออีก15อ่ะก็กดอีกต่ออีก15
Biceps just like me.
อ่ะเดี๋ยวพอ15ปุ๊บครบอ่ะก็มากดรับเหรียญ กดรับเหรียญปุ๊บอ่ะครั้งต่อไป50ละ ครั้งต่อไป50เราก็ตี เหมือนเดิมอ่ะก็คือทำวนลูปไปเรื่อยอ่ะตีต่อให้ครบ20อ่ะครบ20เสร็จปุ๊บก็ใส่โล่ใหม่ แล้วก็เอาโล่ที่20แล้วไปย่อยในแค่นี้ ทำวนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่า quest มันจะขึ้นสำเร็จอ่ะ มันจะ กี้เท่าไหร่อ่ะ5แล้วก็10แล้วก็20ใช่ป่ะแล้ว quest นี้50 quest ต่อไปมันจะเป็น100แล้ว quest สุดท้ายมันจะ200มันจะมีทั้งหมด6ขั้นอ่ะ มันใช้โล่ประมาณ20กว่า20อันหรือ20นิดๆอ่ะจำไม่ได้อ่ะลองทำดูแล้วกันซื้อมาก่อนเหลือ20อันอ่ะเหลือไม่เหลืออยู่แล้วล่ะพอ อ่ะก็จบไปอันเนี้ย quest ที่3อันนี้นะ quest ปั๊มเหรียญหาเหรียญทองเนี่ย อ่ะแล้วทีนี้มา quest สุดท้าย quest สุดท้ายนี่ง่ายสุดเลย ไอ้ login สะสมได้เหรียญฟ้าเนี่ยจะเป็น quest เดี๋ยว quest เนี้ย เดี๋ยว quest เนี้ยได้เหรียญเยอะด้วยนะได้เหรียญ4เหรียญเลยเนี่ยเห็นปะที่เอาไว้แลกชุดพวกเนี่ยชุดนักเลงชุด หัว โจโนอุจิเนี่ยอันเนี้ยแว่นกวนตีนเนี่ยอันเนี้ยชุดเดี๋ยวให้ดูในนี่แล้วกันตู้เสื้อผ้าตัวละครตัวหญิงนี่ว่ะ ตัวละครเป็นตัวหญิงมันก็จะเป็นนี่ชุดนี้ตัวหญิง แว่นตา แว่นตาแว่นตาแว่นตามาเฟียเนี่ยเป็นชุดเนี้ยตัวผู้หญิงอะ ก็เท่ดีนะถ้าเป็นตัวชายมันจะเป็นชุดแบบนักเลงญี่ปุ่นอะอันนั้นทำให้ดูเลยแล้วกันไม่ต้องเสียเวลา login ใช่ป่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดไม่ต้องกดปิดเกมนะบางคนใช้วิธีแบบปิดเกมเข้าใหม่ปิดเกมเข้าใหม่มันจะช้าไงวิธีที่เร็วที่สุดคือเนี่ยเข้าไปที่รูปเฟืองเนี่ยเห็นป่ะตั้งค่าขวาล่าง ใช่ป่ะเสร็จแล้วกดกลับสู่ตัวละคร เนี่ยกดกลับสู่ตัวละครมุมขวาล่างเนี่ยเห็นป่ะกดกลับสู่ตัวละครกดตกลงปุ๊บมันจะออกไปหน้าเลือกตัวละคร แล้วกดคลิกกลับเข้ามาในเกมใหม่เลย เนี่ย มันจะขึ้น quest มันจะขึ้นเป็น 1/3 แล้วเห็นป่ะตะกี้ 0/3 อ่ะลองอีกทีก็ได้เพื่อความชัวร์อันนี้ 1/3 นะอ่ะทำใหม่อีกที กลับสู่ตัวละคร ปุ๊บเข้ามาใหม่ อ่ะเห็นป่ะเป็น2/3แล้วเนี่ยก็ทำเงี้ยวน loop ไปเรื่อยพอครบ3ปุ๊บก็กดรับของ แล้วก็ นั่นแหละกลับสู่ตัวละครกลับสู่ตัวละครรัวๆรัวๆแล้วกดรับกดกลับสู่ตัวละครรัวๆแล้วก็รับเนี่ยแค่นี้ก็จบละ เนี่ย4 quest ง่ายๆไปนั่งงัดข้อ ไปนั่งใส่การ์ดในอาวุธประเภทเดียวกับอาวุธเงาแล้วก็กดหลอม อันที่3ก็ไปซื้อโล่เลเวล10มาจากอินลูดแล้วก็นั่งอัปเกรดรัวๆแล้วก็อันที่4ก็นั่งเลือกตัวละครแล้วกลับเข้าเกมเนี่ยแค่นี้ รวมๆแล้ว4 quest นี่ก็รู้สึกว่าจะได้เหรียญทอง100กว่าเลยนะ ได้เหรียญทอง100กว่าเนี่ยเหรียญทองเนี่ยเหรียญทองเนี่ย100กว่าและเหรียญฟ้าเนี่ย ได้50เลยมั้ง50กว่าเอาง่ายๆได้ชุดไปเลยชุดหนึ่งอะ แล้วก็เก็บต่ออีกนิดหน่อยเอาทรงผมก็ได้ถ้าใครแบบจะเอาให้ครบอะ ประมาณนี้แหละก็4 quest ที่ทำง่ายๆก็ไปลองทำดูเอาแล้วกัน โอเคน่าจะแค่นี้มั้ง